สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุผู้สุคนมื้อนี้สิมาเปิดราคาควาย อีกหนึ่งโคมครับพี่น้องอยู่บ้านหนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรครับผม ครับ สวัสดีครับแนะนำชื่อนะครับผม
ชื่อผมบ่ครับ
ชื่อ ครับ
สาครับ
ชื่อว่าไงก็ครับ
สา
สาเนาะพ่อสาเนาะ พ่อสาอยู่บ้าน ไหนครับ
อยู่หนองโน่ครับ
หนองโนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรเนาะ ครับมื้อนี้เขาจะเปิดราคาควายจักตัวครับ
เปิดสองตัวนี่แหละ
อ๋อเปิด2ตัว1โคมเนาะ พ่อเลี้ยงควายจักตัวอยู่นี่ครับ
เจ็ด
7ตัวเนาะแต่ว่าเปิดโคมเดียวแม่นบ่พ่อแม่ลูก อันนี้มันเป็นสายพันธุ์ใดครับผมสายพันธุ์บ้านๆบ่ สายพันธุ์บ้านๆ ครับเป็นสายพันธุ์บ้านๆนี่ ลูกในท้องมันมีอีกบ่ครับ
มี
มีแม่นบ่ครับมันได้จักเดือนแล้ว
ได้2 เดือนแล้ว
ได้2 เดือน
โอ้ บ่แม่นเหลืออีก2 เดือน
ฮะ
เดี๋ยวออกเสียเหลืออีก2 เดือน
อ๋อเหลืออีก2 เดือนใกล้ออกเนาะครับ มันผสมกับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับผมคุ้มฝูงบ่พ่อครับพ่อคุ้มฝูงเนาะ ลูกมันนี่เป็นตัวแม่เนาะ เป็นตัวแม่นี่มันได้จักปีแล้วลูกตัวนี้ แม่นางน้อยนี่
ได้จากปีมัน2 ปี
ปี
2 ปี ปีกว่าเนี่ยละ
กว่าๆนี่เนาะพ่อเนาะปีบ่หลายเนาะครับ ครับเบิ่งอัตลักษณ์ครับพ่อนี่ครับ ลูก แม่สาวนางน้อยนี่สิสูงอยู่ประมาณ110อยู่เด้เนาะพ่อเนาะครับนี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์ครับแม่นี่ครับอัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับลำตัวดำดีครับผมสวยๆงามๆเลยครับ ท้ายงามๆเลยครับผม ท้าย ใหญ่ดีครับนี่ครับ ให้ลูกดีครับนี่ครับผมสวยๆงามๆเลยครับนี่ครับ ครับเบิ่งลำตัวใหญ่ดีครับนี่ครับสวยๆเลยอ่างใหญ่ครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ครับนี่ครับ ลูกดีบ่พ่อ ส่งลูกดีเป็นบ่ให้ลูกดีเป็นบ่ กินยาดีบ่พ่อกินยาดีเลี้ยงง่ายแม่นบ่เรื่องเนาะบ่แค่ครับ ครับเบิ่งสวยๆงามๆเลยพ่อเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิด85ละ
85,000 บาทเนาะพ่อเนาะ แม่ลูกซื้อ1ซื้อ2ได้3เนาะพ่อเนาะ ซื้อ2ได้3ครับนี่ครับเป็นแม่ ตัวแม่นางน้อยงามๆครับผมครับนะครับกำลังยางมากครับผม แม่นางน้อยๆงามๆครับนี่ครับสวยๆเลยครับนี่อัตลักษณ์เด่นชัดนี่ครับแม่ ควายเป็นควายบ้านๆเนาะความสูงมัน135บ่พ่อ ความสูง135เนาะครับนี่ครับสวยๆเลยครับแม่นางนี่ครับงามๆเลยเปิดราคา 85,000 บาทเนาะพ่อเนาะ เบอร์โทรจำได้บ่พ่อ
โอ้ย เบอร์โทรเตี๋ย
อ๋อ จำได้บ่
เบอร์โทรเบอร์โทร
063
063
0499
0499
874
874เนาะครับเนาะ
จ้าแล้วก็065
065
1138
1138
554
554เนาะครับ พ่
พ่อ
พ่อสาพ่อสาจ้า
อสาเนาะครับพ่อสาครับผม
พ่อสาแม่พ่อนบ้านห้วยไส้ท้องนะจ้า
ครับพ่อสาบ้านห้วย
บ้านห้วยไส้ท้องจ้า
ไส้ท่องเนาะ บ้านน้องโน่นบ่ครับ
บ่จ้ามันเป็นขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าก็ขึ้นแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเดียวกันกับน้องโน่อยู่จ้า
อ๋อครับ ครับครับ ครับผมครับ ครับแม่นี่ก็ผ่านไปเนาะครับไปชมเบิงแม่พุ่นครับผม ไปชมเบิงครับพ่อไปชมเบิงแม่นั่นครับ แม่นี่มันสายพันธุ์ใดบุนี่
ตั้งมาค่ะเป็นงัวสาวอยู่เพิ่งสิผสม
อ๋อครับ
ผสมไปวันที่15เดือนก่อน
บ่
ผสมเบิ่มจูเนียร์นะแม่นี่ผสมเบิ่มจูเนียร์แม่นั่นผสมเบิ่มจูเนียร์
พอแล้ว คุณน่ะเบิ่มจูเนียร์น่ะตัวนั้น
เบิ่มจูเนียร์นะแม่นั่นกับแม่นี่เบิ่มจูเนียร์พันรอบเปลี่ยน
พ่อสายพันธุ์ใดพ่อนี่ เขาไปจับเบิ่งดูละพ่อมันลึงดีบ่
จูเนียร์
ของลูกจูเนียร์บ่อ๋อครับ โอ้งามๆเลยเนาะพ่อเนาะงามๆเลย ครับงามๆเลยเรื่องดีตัวเนาะพ่อเนาะเบิ่งอัตลักษณ์เด่นชัดครับผม อัตลักษณ์งามๆเลยครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวเบิ่ง เขานะครับเขาขั้นซ้อนงามๆเลยครับนี่ครับสวยๆเลยครับนี่งามๆเลยแม่นี่ครับอ่างใหญ่ดีครับลำตัวงามครับนี่ครับมันได้จักปีละพ่อนี่
สักปีแล้วฮะโจ้เนี่ยฮะ สักปีแล้วฮะ
เมืองไทยใหญ่ดีครับผม สอง มันได้ลูกจัก โตแล้วครับนี่แม่นี่
ว่าเมียสาวนี่ล่ะ
แม่สาวเนาะครับเนาะครับงามๆเลยครับนี่ครับมาชมเบิ่งซื่อๆดอกบ่ได้เปิดแม่นบ่พ่อ อ๋อ เฮาบ่ได้เปิดเนาะครับเฮาบ่ได้เปิดก็ชมเบิ่งกันซื่อๆเนาะพ่อเนาะงามของ แม่นาง งามๆเลยครับนี่ครับลูกในท้องมีอยู่บ่พ่อ
นี่
อ๋อมีครับครับผสมพันธุ์ใดไว้พ่อ
เบิ่มจูเนียร์
เบิ่มจูเนียร์เนาะอ๋อครับ ได้โดนไปได้แล้วพ่อนี่ ผสม
วันนี้พ่อเดือนหรอก
อ๋อบ่ทันได้พ่อเดียนเนาะงามๆครับมาชมเบิ่งซื่อๆดอกครับผม ครับตัวต่อไปพ่อมาชมตัว นี่ครับนี่ครับ มาชมตัวนี้เบิ่งงามๆซื่อๆให้ FC เฮาได้ชมได้เบิ่งกัน ว่าเบิ่งควายไทยเฮาเนาะครับเป็นควายสายพันธุ์ใดก็พ่อตัวนี้
ก็สิบ่
บ้านๆบ่พ่อ คือปานนิโกแต่พ่อดำปื๊ดแท้ละนะปาน นิโกแท้คืองามแต่ปานนิโกไว้ ลำโตใหญ่ดำปื๊ดดีเนาะพ่อเนาะ ครับผสมสายพันธุ์ใดบ่พ่อนี่
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน ครับอันเดียวกันครับผมเมืองไทยลำโตงามครับนี่ครับ ครับสวยๆเลยครับนี่ครับแม่นี่ก็ได้ครับงามๆบ่ได้เปิดคือกันแม่นบ่พ่อ
บ่
บ่เปิดเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งมาชมเอาครับ ต่อไปอาจเพิ่นอาจจะเปิดให้เกษตรกรเฮาไปเลี้ยงไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเนาะพ่อเนาะครับ
มันได้ลูกได้เต้ากัน
ให้ลูกเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก่อนมาเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าก่อนแม่นบ่พ่อเปิดแค่โคมเดียวเนาะพ่อเนาะครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม